เฮฮาข้ามโขง
เฮฮาข้ามโขงกลับมาเติมเต็มรอยยิ้มให้กับพี่น้องท่านผู้ชมอีกแล้วครับโดยมีชาชงสองแผ่นดินชาชงสองแผ่นดินชาชงก้านบุญสมไพรงามพร้อมทั้งลูทีนที่พี่โจงโปงขายคู่กันจากใดก็สั่งเอาหน้าจอมีขายนะครับส่งตรงฮอดบ้านเลย เฮฮาข้ามโขงเรื่องนี้เป็นเรื่องเล่าของยายบุญมี ยายบุญมีเราเป็นแม่หมายเด้ผัวตายหลายปีแล้วละ เรามีอาชีพไปตักขี้ย่างนำทงไห้ทงหน้า นะ ชาวบ้านก็บอกได้ว่ายายบุญมีเจ้าไปตักขี้ย่างในดงในป่าทึบระวังเสือสมิงเด้อ ตอนนี้เสือสมิงวันพระวันเจ้ามันออกหากินเหยื่อมันหากินคนเนี่ยบ่เหลือผู้เฒ่าเด้ ปานนั่นอยู่บ่เฮ้อเฒ่าซ้ำกูมันกินอยู่บ่
มันบ่เหลือแล้วเสือสมิง
ชาวบ้านก็เตือนด้วยความเป็นห่วงแต่ยายบุญมีเราก็ลอยไป นะครับยามมื้อแลงเราไปแล้วยามมื้อเช้าเราไปแล้วยามมื้อแลงเราจึงกลับมา ชาวบ้านว่าระวังเด้อยายบุญมีเอ้ยระวังเสือสมิงแน่มื้อนี้เจ้าโชคดีได้กลับมา ถ้ามื้อโชคร้ายแล้วข่อยก็บ่เห็นเจ้ามาได้เป็นบ่
โอ้ยจังใดเนาะข่อยก็ต้องหาขี้ย่างขายเพิ่นว่า
ว่าแล้วมื้อนั้นเราก็ไปอีก ลุงศรีเราบอกว่า
โอ้ยยายบุญมีมื้อนี้เสือสมิงมันมาเด้ เจ้าว่าไปได้บ่
โอ้ยพอดีลูกค้าเขาต้องการขี้ย่างด่วนซั่นเด้เอ้าข่อยไปกั้นใจไปเบิ่งโชคร้ายก็ตายไปเท่านั้นละถ้าโชคดีก็สิกลับมาเด้อว่าซั่น
ยายบุญมีแล้วก็ไปตักขี้ย่างคือเก่าในป่าทึบป่าดงดิบแถวบ้าน ในขณะที่ไปกับแม่นอีเลยครับเสือสมิงโผล่มาเลย
ว้าวข้าคือเสือสมิงกินบ่เลือกนะ
ยายบุญมีเห็นเสือสมิงแล่นครับแล่นหนีเสือสมิงมันสิ แล่นนำบัดทีนี้ยายบุญมีไปแล้วไปล้มลงครับกองก้นกูดสูดอยู่ เสือสมิงเราไปท่านพอดี
ว้าวเอาหัวสักกระเทียมเลยเนาะเออเอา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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกูจะกินแซ่บ
ๆว่าแล้วเสือสมิงกระดมหน้าดมหลังครับงวกซ้ายงวกขวาบ่มีคนมากก็สิกินแซ่บๆแล้วเสือสมิง
โอ้อยู่บ่อยู่สิ้นกะแลนมาหาเนาะว้าว
ขณะนั้นนะครับกระดมไปดมมาเอ้ยบาดที่นี่พี่น้องครับ <laughs> โอ้เสือสมิงมาแห้งล่มพัดตีจอเลย <laughs> ขณะที่เสือสมิงกำลังดมอยู่หันครับ เศร้าไหม
โอ้ย
เสือสมิงถอยมาเลย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยคือจังแลนมาเฮาก็ล้มลงมาตายขึ้นเอาไว้เถอะวะปาดเหม็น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 อีหยังวะยายผู้นี้คือเหม็นแต่ว่าคือเฮาก็ล้มลงคือเฮาก็สิตายปาดโอ้ยกินบ่ได้ดมใส่ก็มีแต่หม่องเหม็นเหม็น
เสือสมิงไปดมก้นดมยังกันนะครับปรากฏว่ามันเหม็น <laughs> มันเลยบ่กินมันเลยเมื่ออะไรเลย ยายบุญมีนึกว่าเจ้าของตายแล้วลุกขึ้นมา
ว้ายกูบ่ตายกูคือโชคดีกูบ่ตายโอ้ยบ่ตายย้อน ก้นกูดากกูอีโมกูเสือสมิงมันมาดมมันว่ามันกูตายบ้ากูมาโชคดีแท้น
อยามมือแลงครับชาวบ้านเห็นยายบุญมีย่างกลับเข้ามาบ้านพร้อมถังขี้ย่างชาวบ้านเงินเบิดยายบุญมีเจ้ารอดได้จังได เสือสมิงคือบ่กินเจ้ายายบุญมี ยายบุญมีเลยตอบว่า
สิตายจังใด กูมาพร้อมอีโม <laughs> อีโมกูดิเสือสมิงสู้บ่ได้เลย
เฮฮาข้ามโขง
ร่วมเสนอโดย ชาการบุญ ชาสมไพรงาม
โทร ศูนย์หกสอง สามสี่สอง หกห้าหกสาม เด้อ